ได้ได้ได้รู้จักได้พบปะกันครับ
แล้วที่นี่ถามถามถึงอ่ะเล่าประวัติสักหน่อยดีกว่าเล่าประวัติสักหน่อยเออว่า
เออประวัติประวัติจะได้ดีประวัติดีกว่าดี
ตะกี้เพราะว่าเป็นคน อ่ะตะกี้ว่าเป็นคนเชียงแสนแล้วหลังจากนั้นเฮียนทำเฮียนอย่างที่ไหนอ่ะก็อ่า
อ่า ครับ โอ้เชียงแสนก็ก็เป็นละออนที่เขียนในในในตัวเมืองเชียงไฮ้แหละครับเรียนเรียนสันติแล้วก็ไปจบที่อ่าเชียงไฮ้วิทยาคมแล้วก็มาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงไฮ้ครับแล้วก็เข้าไปกรุงเทพจนมาเป็นทุกวันนี้
ครับ วันนี้ก็ครูบาอาจารย์กับมาที่อาชีวะก็มากันจะหลายเนาะอ่าครับ
ครับครับครูบาอาจารย์มานะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นตัวตนของผมก็คือว่าครูบาอาจารย์นี่แหละครับที่ที่ผมได้วาดรูป มาถึงวันนี้เพราะในสิ่งเหล่านี้คืออาจารย์ได้สั่งสอนมานะครับโดยเฉพาะอาจารย์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายครับ
ที่นี่ขอถามถึงเรื่องงานนะครับ
ครับ
เอ่อรูปแบบของงานเนี่ยเป็นสีน้ำ ทีนี้สีน้ำเนี่ยมันมันมันเอ่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมัน มันมีความสำคัญก็ว่ามันบันทึกอย่างได้ผมจะได้อย่างเดียวครับไปไป
จะได้จะได้ต้องเป็นสีน้ำ
อ่าจะได้ต้องเป็นสีน้ำ
อ๋อจริงๆการวาดรูปนะครับมีท่านศิลปินหลายๆท่านวาดรูปด้วยสีอะคริลิกสีน้ำมันสีขาวดำหรือด้วยดินสอเนี่ยมีมีหลากหลายนะครับแต่ว่าการการการ แสดงงานในครั้งนี้ของผมเนี่ยเป็นการบันทึกภาพที่ผมไปเดินทางตามอัน สิ่งแวดล้อมบ้านเฮาเป็นดอยเป็นอย่างนี้ครับผมว่าการการที่เขียนด้วยสีน้ำเนี่ยใช้เวลาน้อย ใช้เวลาน้อยแล้วก็ได้เร็วด้วยการฉับพลันของของสีน้ำนี่นะก็เลยว่ารอบนี้ อาจจะมีรอบหน้าเนาะแต่รอบนี้เขาเป็นสีน้ำดีกว่าเออใจใจการเขียนที่สะสมมานักนี่นะ
อันนี้คล้ายๆว่าเป็นเป็นความในใจของสีน้ำไหมเนาะที่ที่
สะสมมาหลากหลาย อ๋อบันทึกบันทึกชอบจริงๆส่วนตัวก็ชอบชอบขนาดนั้นเพราะว่ามันมีเสน่ห์ในสีน้ำแล้วมันมีเสน่ห์ดีครับ
อ่าบันทึก เอาลงไปสักน้อย
อ๋อแค่ไหน
<laughs> คือว่าใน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 หูปหูปหนึ่งเนี่ย
ครับ
ในการที่เขาใจสีน้ำเนี่ยเอ่อการที่เขาจะเขียนวิวเนี่ยเต่าที่เขาหันนี่นะ
ครับ ครับ
วิวมันเป็นที่ ในหันนะมันจะมันจะมีองค์ประกอบศิลป์ว่าเป็นเป็นคำโคตรอย่างของมันก็ครับ
มีแน่นอนมีทั้งมีทั้งแบบเป็นเป็นพันๆในเรื่องของสีมีมีพันๆหลายความคิด แต่ว่าเขาจะเลือกเอาในสิ่งดีทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันในขั้นเนี่ยอ่าขอเลือกเอาเลือกเอาที่จะมาถ่ายทอด เลือกที่จะถ่ายทอดก็ก็ระดับหนึ่งเป็นแต่ละภาพแต่ละโอกาส แต่ละแต่แต่ละของภาพแต่ละอารมณ์ดีกว่าเนาะเป็นอย่าง
แล้วทีนี้มันต้องเขียนแบบว่าคือเหมือนเลยก็ก็ว่าเขียนบางอันเนี่ยเอาจับเอาความรู้สึกของมัน จับเอาความรู้สึกตัดตัดเวลานั่น
โอ้นี่บอกเรียบร้อยแล้วนี่แสดงว่าบอกแล้วบอกว่าเนี่ยคือจับความรู้สึกเรียบร้อยแล้ว
เออ ถามถามถาม
อ๋ออันนี้แหละนี่ตอบเลยตอบเลย
<laughs> อย่าจ้างหรอก
เออ ได้ครับเนาะเออก็ก็